ครู่นะครับ
สัญญาณไปละ
สัญญาณมาแล้ว น้องมีนาอยู่ที่บ้านที่หลักครับผมที่หลักครับ มันดำมันดำอยู่อูมได้นะ อูกะ ลุด มันดำนี่บอกอูกะลุด
รุดแต่ละเนาะ
บอกปากกะลุด
นี่มาคนที่จะพอเขาหนีมาว่าใครมาเนี่ย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับมีใครคิดถึงนุทุบ้างครับ คิดถึงพี่ทุที่สุดเลยนะฮะ สวัสดีพี่ทุพี่ควรและแอดมินทุกท่านนะครับครับผมวันนี้แอดมินมาสองท่านนะครับพี่ต่ายกับเรานะ
ตายกับตัว
กลายเป็น กระต่ายนะฮะ
อ๋อเขาไม่รุ่นใหม่อ่ะแทนคนเดียว
อ๋อเทคโนโลยี คือถ้าเสียงมาจากไหนก็จะไปให้นะ
แต่ไม่รู้โฟกัส
อ๋อ
มันพยายามน่าจะพยายามดีเทคหาที่เป็นคนอ่ะ
อืม จับภาพกันไหวกันนะ วันนี้บรรยากาศแบบ บดๆมืดๆเนาะ แต่กับบรรยากาศดีอยู่ สวัสดีนะครับสวัสดี238ท่านนะฮะ